สวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่ในรายการวิเคราะห์ราคาภาษาเทรดเดอร์ กับการวิเคราะห์ราคาสินค้า หนึ่ง นาที สั้นง่ายเข้าใจได้ใน หนึ่ง นาที เริ่มกันที่ราคาทองคำนะครับ หก พฤศจิกายนเนี่ยปรากฏว่ามีการประกาศแล้วนะครับ ราคาทองวันนี้ เก้าโมงยี่สิบสี่ นาที ขึ้นมา สองร้อย บาทนะครับสำหรับราคาทองในประเทศเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยราคาทองโลกอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญด้วยกันครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังในขณะที่ตอนนี้แท่งขายออก สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และรับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ในขณะที่ถ้ามาดูรูปพรรณสักนิดหนึ่งที่วันนี้ประกาศกันที่ สองหมื่นเก้าพัน แล้วเนี่ยนะครับครึ่งสลึงอยู่ที่ สี่พันหกสิบสาม หนึ่งสลึง เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบห้า และสองสลึงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะขึ้นได้มากกว่านี้เสียด้วยซ้ำสำหรับราคาทองนะ เสียแต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยค่อนข้างจะแข็งครับคุณผู้ชมจากเมื่อคืนที่ผ่านมาดอลลาร์อ่อนค่า แนวรับสำคัญ สามสิบสาม บาทถ้วนกับ สามสิบสาม บาท สามสิบ สตางค์นะครับ นั่นเป็นเหตุให้จริงๆแล้วอาจจะได้บวกเพิ่มสำหรับวันนี้สำหรับทองราคาในประเทศนะ แต่บาทแข็งดูกันตามเนื้อผ้าแล้วอย่างน้อยที่สุดนะ ถ้าสมมุติเป็นคนเล่นทองแท่งออนไลน์เพื่อการลงทุนนะครับ หรือว่าเล่นทองแท่งเพื่อที่เรียกว่าเก็งกำไรระยะสั้นกันเนี่ย วันนี้ตัดจบได้ก่อนนะครับ เพราะเขาขึ้นมาทดสอบจุดสูงสุด แต่แนวโน้มที่ดีหลังจากเมื่อคืนที่ปรับตัวขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้เนี่ย สามารถที่จะแบ่งครึ่งหนึ่งขายออกและครึ่งหนึ่งถือต่อนะครับ เพื่อไปลุ้นเป้าหมายของอาทิตย์หน้าที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โดยสรุปกลยุทธ์วันนี้ถ้าคุณมีกำไรแล้ว สองหมื่นแปดพันห้าร้อย แบ่งบางส่วนขายทำกำไรบางส่วนถือรอลุ้น สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทกับอาทิตย์หน้า ในขณะที่อาทิตย์หน้าถ้าย่อลงมากำไรที่ได้ค่อยเอากลับมาซื้อคืนแถวแถว สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมทำงานในการที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆต่อไปในอนาคต แล้วกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้สวัสดีครับ